ตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเมื่อกี้ที่คุณวรพงศ์คุณศลินาพูดเนี่ยที่ได้คุยคุยกับเกริ่นก่อนหน้าเนี่ยก็พูดถึงเรื่องว่ามีบริษัทเทคต่างๆเนี่ยปลดพนักงานเยอะแยะใช่ไหมครับซึ่งเป็นข้อเท็จจริงทั้งเป็นเป็นความจริงทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
แต่คุณวรพงศ์คุณศลินาเราก็ทราบไหมครับว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยขึ้นดีที่สุดเลยปีที่แล้ว
จริงด้วย
อืม
บางตัวขึ้นไปเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ขึ้นประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เห็นด้วยเลยจ้ะ
นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเมื่อกี้คุณศลินาก็บอกว่าอังเปาได้มาเท่าไหร่ให้ไปฝากธนาคารออมสินให้หมดเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนั้นไม่มีใครเอาเงินไปซื้อของนะครับ พนักงานก็คงเดินไป
เอาใช่
แน่นอนเลย คือมันมีความ
จริงครับ
ค่ะ
มีความมันมีอะไรในในในตอนนี้ที่มันมีความย้อนแย้งกันอยู่ไปไปหมดนะครับผมคิดว่ามัน
อืม
ถึงต้องค่อยๆแกะออกมาทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วก็เรียบเรียงให้ถูกต้อง เพื่อจะได้เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง
ครับ
อืม
อ่า
เพราะจริง ๆ เนี่ยพอเห็นเนี่ยก็ ผมก็เห็นตัวเลขของ OpenAI รายได้กระโดดขึ้นมหาศาลเหมือนกัน ทั้ง ๆ ที่ก็บริษัทยักษ์ใหญ่ก็ทยอยปลดคน เพราะการปลดคนมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาลดต้นทุน พอลดต้นทุนปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้กำไรยังคงอยู่ หรืออาจจะดีขึ้นกว่าเดิมโดยใช้เทคโนโลยีมาทดแทนมนุษย์อะไรทำนองนั้นน่ะสิครับ ถูกไหมอาจารย์
คือถ้าจะดูกำไรจริงๆเนี่ยปีที่แล้ว หุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของอเมริกาเนี่ย กำไรไม่ได้โตนะครับไม่ได้โตเลยแต่ทำไมหุ้นถึงขึ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกเทคโนโลยีเพราะตลาดคาดหวังว่าในอนาคต หุ้นพวกนี้จะมีกำไรเพิ่มขึ้นมหาศาลตลาดอาจจะผิดก็ได้นะครับ
อืม
คาดการณ์เพราะฉะนั้นตอนนี้ พี อี เนี่ยกระโดดเลย พี อี
ใช่ ๆ ใช่ครับ
ของของหุ้นต่างๆในเทคโนโลยีนี่กระโดดเลย ผมเคยพูดถึง NVIDIA เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วกลับไปดูตัวเลขเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยหุ้นขึ้นไปเยอะแยะ รายได้ยังขึ้นไม่มากเท่าไหร่เลยนะครับ พี อี ก็ขึ้นไปกระจายเลยอันนี้เป็นการคาดหวังของนักลงทุนในตลาดหุ้น จะเป็นจริงหรือไม่ก็อย่างที่คุณวรพงศ์ว่าคาดการณ์กันว่าพวกเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยจะทำให้บริษัทบางบริษัทที่ทำชิปอย่างเช่นที่ที่ทำทำเอ่อ เอ่อไมโครโปรเซสเซอร์เนี่ย อย่างเช่น
ครับ
NVIDIA เนี่ยร่ำรวย จะทำให้ไม่ต้องใช้คนเยอะอะไรก็ว่าไปแต่นี่มันเป็น story นะครับมันเป็นเรื่อง ที่เราเราเชื่อกันแล้วก็ทำขับเคลื่อนให้มีความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่า
อื
คราวนี้
ม
แต่ประเด็น ที่สำคัญสำหรับพวกเราเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย ก็ก็ยังผมก็ยังอยากจะกลับไปคุยถึงเรื่องว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มี
ครับ
พูดกันเยอะเรื่องข่าวการ การที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยตัดสินใจคงดอกเบี้ย
ครับ
นะครับที่ สองจุดห้า แต่ว่าเสียงเนี่ยยังไม่เป็นเอกฉันท์แล้วนะครับเป็นห้าต่อสอง
อืม
ซึ่งหลายคนก็จะดูมองกันในระยะสั้นว่าเออห้าต่อสองเนี่ยมันแปลว่าอะไรในอนาคตจะเป็นยังไงหรือเปล่าจะมีการขับเคลื่อนยังไง ผมจะดูเร็วๆว่าในคณะกรรมการเจ็ดเจ็ดคนเนี่ยนะครับมีคนของแบงก์ชาติสี่คนแล้วก็มีคนอดีต ผู้บริหารแบงก์ชาติอีกหนึ่งคน เพราะฉะนั้นแล้วก็มีคนข้างนอกเนี่ยจริงๆคือที่ที่ข้างนอกเนี่ย จะมีอีกสามคน ผมจะ
ครับ
ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าสมมติว่าแนวคิดของแบงก์ชาติไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คงไม่มีการมา มาลดดอกเบี้ยเร็วๆหรอกนะครับในในในเชิงนี้ดอกเบี้ยนโยบายเร็วๆหรอกยกเว้นว่าแบงก์ชาติจะเห็นข้อมูลที่ทำให้แบงก์ชาติเขาเปลี่ยนใจคือไม่ได้เปลี่ยนใจจากกระแสแต่คงจะเปลี่ยนใจถ้าจะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจจากข้อมูลถามว่าข้อมูลที่ว่านี่คืออะไร ข้อมูลที่ว่านี่ก็คงเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ว่าเงินเฟ้อในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงอย่างเช่นเราทราบว่าตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมกราเนี่ยติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่แบงก์ชาติเขาก็อธิบายว่าไอ้
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะว่ารัฐบาลเขาไปอุ้มค่าน้ำค่าไอ้ค่าไฟค่าพลังงานก็เลยทำให้ ถ้าเอาตรงนั้นออกไปเนี่ยเงินเฟ้อจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ผมยืนยันนะครับว่าถ้าเงินเฟ้อติดอยู่ที่
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปอีก สาม สี่ ห้า เดือนแบงก์ชาติก็ต้องยอมรับสภาพว่าที่เงินเฟ้อแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นไปตามที่แบงก์ชาติคาดคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดอกเบี้ยนโยบายมันสูงเกินไป
อืม
อืม
ก็คือ แบงก์ชาติก็บอกว่าดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า แต่เนี่ยเป็นดอกเบี้ยนโยบายที่เขาใช้คำว่าภาษาฝรั่งเรียกว่า neutral นะครับเป็นกลางหรือ
ครับ
อืม
แบงก์ชาติเขาพูดเหมือนกับคล้ายๆดีกว่า neutral ด้วยคือยังสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วย แต่ถ้าเงินเฟ้อมัน ต่ำเตี้ยติดดินไปยาวถึงประมาณเดือนมิถุนาเนี่ย ดอกเบี้ยนโยบายจริงอันนี้มันจะไม่ใช่เป็นดอกเบี้ยนโยบายที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ช่วยส่งเสริมให้การฟื้นเศรษฐกิจฟื้นตัวฉะนั้นตัวเลขเป็นตัวเลขที่สำคัญมากแน่นอนตัวเลข
อืม
ตัวเลข จี ดี พี ของประเทศไทยในไตรมาสสี่ที่เข้าใจว่าจะออกมาสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็จะมีสำคัญมากเหมือนกันเพื่อจะให้เห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีโมเมนตัมอย่างไรปีที่ปีที่แล้วตัวเลข
ครับ
จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง สอง สามนี่ไหลลงหมด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกัน
ครับ
คราวนี้ถ้าไตรมาสสี่ก็ยังดูปวกเปียกปวกเปียกอยู่เนี่ยก็จะเห็นชัดเลยนะครับแน่นอนไอ้ตัวเลขอย่างอื่นๆอย่างเช่นตัวเลขนักท่องเที่ยวเดือนที่ผ่านมา เท่าที่ผมทราบเนี่ยตัวเลขท่องเที่ยวเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ดีขนาดนั้นเดือนมกราไม่ได้ดีขนาดนั้น
อืม ครับ
ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็อาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยมันดีเลย์ออกไปตรุษจีนมันเคลื่อนได้ใช่ไหมครับปีนี้
ใช่ใช่ครับ
ช้าหน่อยจะมา
ต้องมาดูกันปลายกุมภาอีกทีหนึ่งอะครับอาจารย์ตัวเลข
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งถ้าสมมติปลายถ้ามกรากุมภาแล้วยังดูไม่ค่อยดีเนี่ย รู้เลยว่าไตรมาสสองยังไงตัวเลขท่องเที่ยวก็จะไม่มาอุ้มเศรษฐกิจจริงไหมครับ เพราะว่าไตรมาสสองเป็นช่วงที่ท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมากแน่นอนประเทศรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะให้ท่องเที่ยวมันมันพลิกฟื้นได้ดี
เป็นตัวชูโรงครับ
ถึงถึงมีการจะทำมหาสงกรานต์ที่เห็นข่าวใช่ไหมครับ
อาครับ
เพราะว่าหวังว่าถึงแม้จะเป็นไตรมาสสองก็ตามซึ่งปกติไตรมาสสองเป็นช่วงฤดูที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นจริงๆตกต่ำด้วยซ้ำก็คงหวังพยายามพยุงโดยการสร้างสร้างเรื่องของเอ่อมหาสงกรานต์ขึ้นมาได้
<coughs> ครับ เอ๊ะ เรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งสิครับอาจารย์ ตอนที่แบงก์ชาติคงอัตราดอกเบี้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้ว แล้วให้เหตุผลที่บอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็น มันเป็นผลมาจากมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐเนี่ย แต่ถ้าตัดตรงนี้ออกไป เขาบอกมันก็ยัง มันก็ยังไม่ติดลบ มันยังเป็นบวกอยู่ ก็เลยมองว่าเศรษฐกิจมันยังโอเคอยู่ อันนี้มัน
มัน มันบวกนิดเดียวครับซึ่งมันบวกน้อยคนไปเยอะฮะ
นั่นน่ะสิครับเขาใช้คำว่าไม่ติดลบ แล้วคง คงเป็นบวกอยู่ แต่เขาไม่ได้พูดว่ามันบวกนี้ แต่เขาบอกบวกอยู่ก็โอเคแล้ว ทำนองนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ
มันไม่โอเคสิครับ <laughs> ผมผมยืนยันว่าโอเคเพราะแบงก์ชาติเองเขาเป้าดอกเบี้ยนโยบายเขาก็คือหนึ่งถึงสามนะจำได้ไหมเป้านโยบายหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ถึงหนึ่งเลยมันห่างจากหนึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็แต่ว่าแบงก์ชาติเขาก็ยืนยันว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเงินเฟ้อจะมาเดี๋ยวเงินเฟ้อจะมาเดี๋ยวเงินเฟ้อจะมานะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะบอกว่าเดี๋ยวมีเอลนีโนหรือว่าจะมีเดี๋ยวรัฐบาลอาจจะอุ้มพลังงานไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่แบงก์ชาติเนี่ยจะยืนยันตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบงก์ชาติก็ยืนยันว่าเนี่ยดูสิการบริโภคการใช้จ่ายเนี่ยยังดีอยู่เลยซึ่งมันก็จะแย้งกับที่คุณวรพงศ์คุณศรินาพูดเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าไปที่ไหนก็เห็นมีแต่พนักงานเดินไปเดินมาไม่เห็นลูกค้าเท่าไหร่เลยอันนี้ก็
อืม ครับ ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลแล้วล่ะก็ต้องบอกตรงๆว่านักเศรษฐศาสตร์เราเวลาเราประเมินเวลาเราทำนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเราเหมือนเราขับรถไปข้างหน้านะครับแล้วก็เราไม่มีกระจกมองหน้าเลยเรามีแต่กระจกมองหลังนะครับฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกัน
อื ม
นะครับภาพ
แต่ที่ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่อันนี้มันเอ่อมันเฉพาะอะไรนะคุณพงษ์
ครับ
อะไรนะไอห้างห้างใหญ่ๆที่คุยกันเมื่อกี้
อ๋อ เป็นการลดคนที่
ไม่ไม่ไม่ที่ที่คุณประพงษ์ไปหัวหินนะดิฉันนึกคำไม่ออกเขาเรียกห้าง
อ๋อพวก Outlet Outlet Outlet
อะไร อ่าเอาเลทอาจารย์แต่ว่าถ้าเป็นพวกตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยดิก็ก็ดิฉันก็เห็นคนเยอะอยู่นะคะ
ครับก็ก็มีไงครับเอ่อวันวันเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปผมไปครั้งแรกลูกพาไปที่
ที่ไหนจอร์จแฟร์ป่ะคะ
เอ็มสเฟียร์ฮะเอ็มสเฟียร์
อ๋อ EmSphere
อ๋อเอ็มสเฟียสุขุมวิทอ่าดิฉัน
คน
เออ
คนเยอะไหมอาจารย์?
ยังไม่ได้ไปเลย
โอ้ตกใจมากเลยว่าคนมหาศาลเลยแต่เดี๋ยวอยากจะบอกว่าเรื่องนั้นเกี่ยวลิงก์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับอันนั้นเนี่ยทำให้ผมตกใจเรื่องสุขภาพมากเลยเพราะ
อ๋อ
เอ็มสเฟียร์ตรงนั้นนะมีแต่ร้านขายของกินที่ผมไปเห็น
อ๋อ
นะครับ
กลัว
เขา
น่าน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตรงนี้
เขาเป็น เขาเป็น destination เรื่องอาหารไปแล้วครับในในกลุ่มของ เอ็ม ทั้งหลายอะครับอาจารย์
น่ากลัวมากเลยครับคือคือดูอย่างนั้น
อืมตัวของอร่อย
ครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าว่าว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพยังไงแต่ขออนุญาตกลับมาเรื่องดอกเบี้ยก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้นโอเค อ่ะ ครับ
นี่ไอ้เรื่องดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยผมพูด เยอะเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายที่พูดกันในเรื่องของระยะสั้นเทียบกับเงินเฟ้อนะครับ
ครับ
มันมีประเด็นด้วยว่าดอกเบี้ยนโยบายในระยะยาวควรจะเป็นเท่าไหร่ขออนุญาตใช้เวลาคุยตรงนี้อีกนิดนึงเพราะว่าผมพูดมีความสำคัญอย่างมากเลย
ครับ อืม
แนวแนวทางของแบงก์ชาติพูดตลอดเวลาว่า ดอกนโยบายการเงินเนี่ยช่วยอะไรมากไม่ได้ปัญหาเป็นปัญหาโครงสร้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไปแก้โครงสร้างซะ ผมจะขอมองต่างมุมว่ามันมีประเด็นด้านดอกเบี้ยนโยบายที่จะต้องเหมาะสมด้วยนะ สำหรับโครงสร้างของเศรษฐกิจ ที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ
อืม
ประเด็นเป็นอย่างนี้ ภาพใหญ่เนี่ยเวลาเวลาที่เรา ประเมินว่าดอกเบี้ย นโยบายที่เหมาะสมในระยะยาวควรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
จะต้องรู้ว่าดอกเบี้ยนโยบายจริงในระยะยาวควรจะเป็นเท่าไหร่เขาเรียกว่า real neutral
อืม
policy rate for the long
อืม
ครับ ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ว่าในระยะยาวเนี่ย ดอกเบี้ยจะต้องเป็นดอกเบี้ยที่ทำให้ ความต้องการที่จะออมเงิน เท่ากับความต้องการที่จะเอาเงินที่ออมนั้นไปใช้ในการลงทุน นักเศรษฐศาสตร์
ครับ
savings ต้องเท่ากับ investment ราคา ราคาของของของเงินเนี่ยก็คือดอกเบี้ย นะครับฉะนั้นดอกเบี้ยนโยบายที่เหมาะสมจะต้องเป็นดอกเบี้ยนโยบายที่ทำให้ กระตุ้น การออมเงิน ในปริมาณที่เท่ากับคนที่อยากจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเนี่ยมันต้องเท่ากันพอดี
อืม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 ครับ
ซึ่งตัวกลางก็คือธนาคารเราเอาเงินไปฝากธนาคารอย่างที่คุณศลินาพูดเมื่อกี้ธนาคารเดี๋ยวเขาก็ไปปล่อยกู้
ครับ อ่า
การจะเป็นอย่างนี้โอเค คำถามคือว่าในระยะยาวเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายที่เหมาะสมมันไหลลงหรือเปล่าที่ที่ประเทศพัฒนาแล้วมีงานวิจัยเยอะมากว่าในช่วง สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาดอกเบี้ยนโยบายที่เป็นกลางในระยะยาวมันไหลลงมาตลอด ประเด็นคำถามคือว่าทำไมมันไหลลงมามีปัจจัยอะไรผมพูดเร็วๆว่าจะมีปัจจัยประมาณสัก
ครับ อืม
สามสี่ ปัจจัยนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเออเศรษฐกิจสมัยนี้มันมีผลิตภาพสูงมากนะครับคือลงทุนไปได้ผลตอบแทนดีมากถ้าอย่างนั้นก็ลงทุนนิดเดียวก็ได้ จี ดี พี โตเยอะแล้วดอกเบี้ยก็ไม่ต้องสูงเป็นต้นแต่อันนั้นนี่ไม่ใช่เพราะอันนั้นดูท่าทางเหมือน
อืม
productivity มันไม่ได้ดีขึ้น อันที่สองคือสมัยก่อนเนี่ยมี อดีตรัฐมนตรีคลัง ที่เคยเคยพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ของอเมริกาเคยพูดถึงเรื่องนี้ว่าเออมันเป็นไปได้นะที่เขาเรียกว่า secular stagnation นะครับ secular stagnation เนี่ยเป็นแนวคิดที่บอกว่าโลกเนี้ย demand มันจะต่ำต้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยการใช้
อืม
ทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันไม่ต้องใช้เยอะมากความต้องการ demand เนี่ยจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ จะจะทำให้ ดอกเบี้ยที่เหมาะสมเนี่ยมันจะต่ำ ดอกเบี้ยที่เหมาะสมมันจะต่ำคนคนที่พูดเรื่องนี้ ค่อนข้างมาก สมัยก่อนเนี่ยก็มีอยู่หลายๆคนแต่ตอนหลังๆเนี่ยเริ่ม
ครับ
อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้นั่นคือข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยเขาพูดถึงเรียกว่า global savings glut นะครับ global savings glut เนี่ยคนที่พูดถึงเรื่องนี้คือเบนมานันเก้ที่เคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติของอเมริกา
อืม
อันนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ global savings glut นี่มันมาจากประเทศ ตลาดเกิดใหม่พวกเราเองเลย นะครับเริ่มต้นจากตอนที่เราต้มยำกุ้ง ประเทศไทยตอนต้มยำกุ้งเนี่ยทำให้เรา
ครับ
มีปัญหามากตอนนั้นแล้วเราเลยต้องเร่งให้เกินดุลบัญชีเดินสะพัดเร่งให้มีทุนสำรองเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวมีทั้งอินโดนีเซียมีทั้งเกาหลีมีทั้งมาเลเซียมีทั้งหลายๆคนทำอย่างเดียวกันหมดเลยคราวนี้พอทุนสำรองที่มีเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยนะครับพวกเราที่ได้ทุนสำรองเพิ่มเยอะเนี่ยเราเอาเงินเนี่ยไปฝากกับธนาคารกลางสหรัฐ
อืม
นะครับไปฝากกับธนาคารสหรัฐทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำเตี้ยลงไปเลย อันนี้พูดง่ายๆคือการออมของพวกเราเนี่ยทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำเพราะว่า
ครับ
savings มันเยอะเกินไปนะครับ
อืม
แล้วแนวโน้มอันเนี้ยเขาบอกว่ามันยังมีอยู่แต่มันก็ลดลงไปเยอะนะครับอีกอันนึงคือเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ risk aversion หรือความกลัวความเสี่ยงตอนหลังๆเนี่ยเจอความเสี่ยงเยอะเจอคริปโตเยอะเจอเอ่อ global financial crisis เจออะไรเฮ้ยคนชักไม่กล้าเสี่ยงดีกว่า ออม
อืม
อืม
เยอะๆดีกว่าแล้วก็เอาเงินไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยดีกว่า
ครับ
สุดท้ายเลยซึ่งเป็นผมก็ประเด็นหลักที่สุดนะสุดท้ายเลยคือเรื่องของ ประชากรสูงอายุของทั้งโลก ตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยนะครับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน aging มีบางส่วนเท่านั้นที่ไม่ aging อย่างเช่นอาจจะมีอินเดียแล้วก็แอฟริกา แต่ที่อื่นใน
ครับ
aging หมดเลย ที่ไหนก็ตามที่ aging เยอะเนี่ยนะครับคนแก่จะต้องการออมเงินไม่กล้าใช้เงินเยอะเพราะตัวเองดันอายุจะยืนด้วยสมัยตอนหลังๆเนี่ยคนจะตายช้าด้วย
คนแก่อายุยืนขึ้น ครับ
ยิ่งจะอายุยืนขึ้นยิ่งต้องเก็บเงินเยอะเพราะว่าช่วงที่จะต้อง เกษียณอายุตัวเองเนี่ย มันยาวนานขึ้นฉะนั้นก็ยิ่งไม่ค่อยกล้า
ครับ
ที่จะใช้จ่ายตอนนี้ในขณะเดียวกันอัตราการเกิดของเด็กรุ่นใหม่ลดลง
อืม ครับ
คนที่จะกล้าใช้เงินเยอะๆหลับหูหลับตาใช้เงินเยอะๆเนี่ยคือพวกเด็กจำนะครับสมัยผมตอนนี้ยี่ยี่สิบสิบกว่า ปลายปลายยี่สิบสามสิบเนี่ยใช้เงินไม่แคร์เลยไม่ได้นึกถึงอะไรเลยเราจะเป็นแบบนั้นเพราะเราเรานึกถึงตัวเองนะครับแล้วถ้าถ้ากลุ่มนี้มีน้อยลงเนี่ย
อืม ครับ
demographics เนี่ยหรือว่าเรื่องของประชากรแก่ตัวเนี่ยจะส่งผลอย่างมากซึ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเขามีการ ประเมิน real neutral interest rate หรือดอกเบี้ย ที่เป็นกลางจริงของอเมริกาเนี่ย เขาคำนวณเลยว่าในศตวรรษที่แล้วนะครับมันอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง นี่คือนี่คือลบเงินเฟ้อแล้วนะลบเงินเฟ้อแล้วนะ
ครับ
นะครับสมมุติว่าเงินเฟ้อมัน
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งอเมริกาตอนนั้นเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายเขาต้องอยู่ที่ห้า อันนี้พอมาตอนหลังเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยเขาคำนวณไปคำนวณมาเนี่ย เหลือแค่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยแปลว่าถ้าเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยนโยบายที่เป็นกลางนี่อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ
อืม
แล้วก็มีการคำนวณด้วยของประเทศอื่นๆด้วยอย่างเช่นของยุโรปด้วยหรือว่าของแคนาดาด้วยมีข้อมูลที่ที่มีการคำนวณมาด้วยก็ในทำนองเดียวกันยุโรปที่จะหนักกว่าอีก Euro area เนี่ยดีไม่ดีดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันอาจจะใกล้ๆศูนย์ด้วยซ้ำไอ้ดอกเบี้ยโทษดอกเบี้ยเป็นกลางเนี่ยอาจจะใกล้ศูนย์ด้วยซ้ำนะครับส่วนแคนาดาเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยอยู่ที่ประมาณสัก
อืม ๆครับ Neutral ครับ
หนึ่งจุดห้า
อืม
ประเด็นผมคืออย่างนี้ครับ ถ้าประเทศไทยเจอปัจจัยอย่างเดียวกัน ดีไม่ดีดอกเบี้ยนโยบายของเราในระยะยาวก็ควรจะเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำด้วย
ใช่ น่าจะเป็นอย่างงั้น
การมาฉะนั้นการจะมาบอกว่านโยบายการเงินไม่เกี่ยวเลย กับเรื่องของเอ่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย ต้องกลับไปดูยืนยันนะครับว่า ดอกเบี้ยนโยบายที่เหมาะสมภายใต้ภาวะที่ประเทศไทยประชากรแก่ตัวลงไปเรื่อยๆเนี่ย ดอกเบี้ยที่เป็นกลางที่ว่าเนี่ยมันควรอยู่ที่ระดับไหนมันอาจจะต่ำที่แบงก์ชาติคิดก็ได้
ครับ
นะครับ
อาจจะต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำ อือฮึ
ใช่ครับ